ฉันเกิดมาพร้อมกับความสามารถแปลกๆ นั่นก็คือถ้าฉันพูดดีกับใคร ฉันจะโดนด่ากลับอ๋อบอส วันนี้หล่อจังเลยนะครับ
ปลวกมารยาทสามใครสั่งใครสอนให้เป็นคนแบบนี้เนี่ย
ผมแค่ชมบอสว่าหล่อเองนะครับ
ยังไม่หยุดมารยาทสามอีกฮะออกไปเลย
ถ้าฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียว
แล้วขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะลงมา
กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สันดานเสียชาติเกิด
ทำไมไปพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ ฉันต้องขอโทษแทนพนักงานฉันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าฉันไม่คิดเงินคุณเพื่อเป็นการขอโทษนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้หมวกไอ้รองเท้าไอ้ถุงเท้าไอ้เข็มขัด
โอ้โห ด่าเป็นชุด ถ้าอย่างนั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ หรือว่าเราควรใช้ความสามารถนี้ช่วยเหลือคน
อะไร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 
คุณเป็นใบ้เหรอครับ ผมจะทำให้คุณพูดได้เอง คุณสวยจังเลยนะครับ
ล่อตายเลยนะยังเพื่อกลมควันเฮ้ย ฉันพูดได้จริงๆด้วย
Yes ผมทำให้คุณพูดได้แล้ว แต่เสียดาย ผมพูดเหนือไปหน่อย คุณก็เลยเหนือตาม
อ้าว คุณนี่เอง ฉันขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อวานด้วยนะคะ
ครับ แล้ว เจ้าของร้านไปไหนล่ะครับ
เจ้าของร้านป่วยหนัก ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเขาเป็นอะไรล่ะครับ
ตั้งแต่เขาเจอคุณเมื่อวาน เขาก็ล้มป่วยนะคะ
เสียใจด้วยนะครับ คนไข้เสียชีวิตได้2 ชั่วโมงแล้วครับ
เขาเป็นอะไรตายเหรอครับ
หมอตรวจพบว่าเขาน่าจะสำลักดินตายครับ เกิดจากเขาพูดรัวเกินไปครับ
นี่ฉันเป็นสาเหตุให้เขาต้องตายเหรอวะเนี่ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณครับหมอ
อย่าซีเลงเดี๋ยวสู้ลิงหรอก
ผมจะช่วยคุณฟื้นเอง คุณตายคุณยังสวยเลยนะครับ
ไอ้หน้าปวก เอาหน้าไปไกลๆเลยนะ
คุณฟื้นแล้วจริง
เฮ้ย นี่ฉันยังไม่ตายเหรอเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าคุณช่วยชีวิตฉันไว้อะ ขอบคุณมากนะคะ
ๆ ทุกอย่างกำลังดี แต่นึกไม่ถึงเลยว่า
อ้าวบาสมาก็ดีแล้ว ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักพนักงานใหม่อ่ะ นี่แฟรงค์นะ
สวัสดีครับ ผมแฟรงค์นะครับ
ผมบาสนะครับ คุณหล่อมากเลยนะครับ ทำไมคนคนนี้ถึงไม่ด่าเรากลับนะ แปลกจัง
บริษัทห่วยแตก หัวหน้าก็ดูหน้าโง่ดิ
ขอบคุณนะแฟรงค์ นายนี่จิตใจดีสุดๆไปเลยอ่ะ ฝากด้วยนะบาส
ทำไมด่าหัวหน้าขนาดนั้น หัวหน้ายังชมล่ะ หรือว่า
นี่นายคิดว่านายเกิดมาพร้อมกับความสามารถคนเดียว
กาแฟที่คุณสั่งได้แล้วค่ะ
อีปลวก
คุณพูดเพราะจังเลยนะคะ
คุณ นี่คุณทำอะไรเขาอะ
นายคงชุบชีวิตเขาขึ้นมาจากความตายใช่ไหม
ไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้หมวกไอ้รองเท้าไอ้ถุงเท้าไอ้เข็มขัด
โอ้โห ด่าเป็นชุด
คนไข้เสียชีวิตได้2 ชั่วโมงแล้วครับ
ผมจะช่วยคุณฟื้นเอง คุณตายคุณยังสวยเลยนะครับ
ไอ้หน้าปวกเอาหน้าไปไกลๆเลยนะ
คุณฟื้นแล้วจริงๆ
เพราะว่าฉันเนี่ยความสามารถตรงกันข้ามกับนาย เขาก็เลยกลับไปตายอย่างเดิมยังไงล่ะ
คุณ